สวัสดีครับพวกเรา iallshop นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวอะไรลิ้น เก้าอี้สตูลนะครับนี่เป็นยังไงไปดูพร้อมกันนะครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want.
นี่เห็นหน้าตาแบบนี้เขาเคลมว่ารับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับผม ผมเจ็ดสิบกิโลได้นะครับ เจ็ดสิบกิโลนั่งได้สบายนะฮะ มีที่ใส่ของด้วย ตัวงานเป็นพลาสติกนะครับ นี่ดู สัดส่วนเขาสวยงามมากนะครับ ผิวเขาจะด้านๆเรียบๆหน่อย โอเคนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เหมาะสำหรับการเข้าป่าตั้งแคมป์หรือว่าไปตกปลานั่งรอรถก็ได้ครับ เพราะเวลาเราพับแล้วมันพก มันก็จะเหมือนกระเป๋าเลยนะครับนี่เล็กๆสะดวกสบายนะครับ โอเค ใครที่สนใจก็ตะกร้ารออยู่นะครับผม